ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกอะไรกับเราบ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักประจำตัวของคุณกันก่อนนะคะ อ่า ใบแรกของคุณนะคะ เป็นไพ่เดทนะคะ ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่แปดเหรียญค่ะ ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่หกถ้วยนะ ใบที่สี่นะคะ เป็นไพ่ Justice ค่ะ ใบที่ห้านะคะ เป็นไพ่ห้าถ้วยนะ และใบสุดท้ายนะคะ เก้าไม้ ทำไมมันดูสะบักสะบอมจังเลยคะเนี่ย พลังงานของคุณน่ะนะคะ ดูเหมือนกับว่ามีปัญหา มีอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะ จนทำให้ตัวของคุณเองนะคะ รู้สึกว่ามันไม่เป็นความสุข มันไม่เป็นความสบายใจเลยนะคะ มีแต่เรื่องราวทุกๆเข้ามา การเงินก็ไม่ดี การงานก็ไม่ดี ความรักก็ไม่ได้เรื่องเลยนะคะ ทุกอย่างมันดูแบบทำให้ชีวิตของคุณเองรู้สึกว่านะคะ เมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นสักทีนะคะ พลังงานของคนเกิดในราศีพิจิกค่ะ พลังงานของคนที่เกิดในราศีตุลนะคะ ส่วนถ้าเป็นธาตุนะก็เด่นที่ธาตุน้ำนะคะ ตามมาด้วยธาตุดินแล้วก็ธาตุไฟค่ะ เพราะว่าพลังงานที่ออกมาเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างนะคะ ที่จะรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองมันกำลังสิ้นหวังมากๆเลยอะ อยากให้มีบางอย่างเข้ามาพลิกฟื้นนะคะ อยากให้มีบางอย่างเข้ามาทำให้คุณเองนะคะ รู้สึกมีความสุขแล้วก็มีความสบายใจ อยากให้ชีวิตของตัวเองนะคะ รอดพ้นนะคะ จากอุปสรรคที่เผชิญอยู่ในตอนนี้นะคะ เพราะบีรู้สึกว่าพลังงานออกมาตรงนี้น่ะค่อนข้างหนักแล้วก็เหนื่อยมากๆจริงๆค่ะ อ่ะ แล้วไปดูกันนะคะว่าข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านจะส่งถึงคุณในวันนี้นะ ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะไพ่หมายเลขหกสิบเอ็ดนะ อ่า ไพ่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะ ไพ่หมายเลขเจ็ดสิบสองค่ะ ไพ่หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ อืม ไพ่หมายเลขสี่สิบนะ ไพ่หมายเลขห้าสิบเอ็ดนะคะ บีอยากให้คุณน่ะขอขมา คุณพ่อคุณแม่ของคุณนะ ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่มีก็ตามนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วก็คือให้คุณทำบุญนะคะ ถวาย ถวายสังฆทานนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะคะ ถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ขอให้คุณนะคะกล่าวขอขมาเนาะอาจจะมีการล้างเท้าก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นการเอาพวงมาลัยนะคะไปไหว้ไปกราบไหว้คุณพ่อคุณแม่ของคุณนะคะเพราะบีรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณน่ะก็ค่อนข้างดื้อแหละนะคะ ไม่ค่อยเชื่อฟัง มุทะลุใจร้อนนะคะ แล้วก็บางครั้งน่ะก็รู้สึกเหมือนกับว่า มีใครเข้ามาพูดยั่วยุยั่วเย้าคุณนะคะ คุณก็มักที่จะไปตามคนเหล่านั้น ซึ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่น่ะก็อาจจะเตือนคุณแล้วนะคะ แต่ว่าในอดีตอะค่ะคุณก็ไม่ได้ฟังนะคะแล้วพอตัวของคุณเองนะคะได้มีการไปทำงานไกลบ้านนะคะ บางคนก็คือไกลจากคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ ก็ทำให้คุณได้ไปพบกับ เรียกว่าหนทางชีวิตนะคะที่มันค่อนข้างขรุขระยากลำบากนะคะแล้วทำให้คุณเองมีความรู้สึกว่าทำไมชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้ทำไมชีวิตมันถึงไม่มีความสุขเหมือนกับคนอื่นๆเขานะคะตัวของคุณเองก็เรียกว่าทำให้ตัวเองนะคะเหมือนกับเอาทุกอย่างมาเปรียบเทียบกับคนอื่นๆจนทำให้ตัวเองนั้นไม่มีความสุขทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็อยากจะบอกว่าหลังจากที่คุณเองนะคะ ได้มีการขอขมากรรมคุณพ่อคุณแม่นะคะได้มีการทำบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ถ้าหากว่าท่านได้ล่วงลับไปแล้วนะคะ คุณนะคะจะได้บางอย่างนะคะที่เข้ามาทำให้คุณนะคะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเห็นไหมไพ่เขาเรียงกันมาแบบนี้เลยนะคะเพราะตอนนี้มันติด นะคะมันติดมากๆก็คือคุณเองเคยทำกรรมเอาไว้ซึ่งกรรมนั้นก็มาในเรื่องของคุณพ่อคุณแม่แต่ย้ำนะคะว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนคนใดคนหนึ่งนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนถ้าไม่ตรงกับคุณก็ปล่อยผ่านไปเพราะบีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นพลังงานของใครบีอ่านตามไพ่ที่ออกมานะคะแต่ทีเนี้ยพี่ไพ่ก็บอกว่า ถ้าคุณนะคะนะได้มีการขอขมากรรมกับคุณพ่อคุณแม่แล้วอะค่ะชีวิตของคุณนะคะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาค่ะโอกาสดีๆนะคะ สิ่งใหม่ๆนะคะมันจะเข้ามาทำให้คุณเองมีความรู้สึกว่าชีวิตมันได้ลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะตัวของคุณเองนะคะจากการที่คุณนะคะมีความคิดที่มันไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะคะคุณก็มักที่จะนำคนอื่นเขาอยู่ก้าวหนึ่งแล้วแหละแต่เพียงแค่ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีการหลงผิดไปบ้างนะคะอาจจะมีการละเลยไปบ้างอาจจะมีการ ให้ความสำคัญกับทุกคนนะคะแต่คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณเลยนะคะถึงเวลาแล้วที่คุณต้องให้ความสำคัญกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณบ้าง นะพอบีรู้สึกว่า สิ่งที่ติดขัดในตอนนี้ค่ะ ก็มาจากการที่คุณนะคะ เคยกระทำบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ จนทำให้คุณเองได้พบกับวิบากกรรมนั้นๆนะคะ เมื่อคุณได้ทำทุกอย่างนะคะ อย่างถูกต้องแล้ว เมื่อคุณได้ทำทุกอย่างนะคะ ในทิศทางที่ดีแล้วนะคะ คุณก็จะได้พบกับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนนะคะ เพราะทุกอย่างที่เข้ามานั้นล้วนแล้วแต่เข้ามาให้คุณได้เกิดการเรียนรู้นะคะ เข้ามาให้คุณนะคะ ได้เกิดการเข้าใจในชีวิตนะคะ อย่างถ่องแท้มากขึ้น แล้วชีวิตของคุณนะคะ ก็จะพบกับสิ่งที่จะเข้ามาทำให้คุณเองนะคะ ก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคตแน่นอนนะคะ คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณจะไม่พบกับความสุข นะคะ คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณจะเอ่อ เอ่อไม่พบกับความสมหวังนะคะ เพราะว่าชีวิตของคุณน่ะบีรู้สึกว่าหลักๆแล้วมาจากการที่คุณเป็นคนหูเบานะคะ หลักๆแล้วมาจากการที่คุณเองอาจจะเข้าไปนะคะพัวพันกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นกิเลสในใจก็ได้นะคะ ก็อยากให้คุณถอยออกมาตรงนี้นะคะ อยากให้คุณนะคะลดลดตัวเองออกมานะคะ ไม่อยากให้ทุกอย่างนะคะมันกลายเป็นสิ่งที่มันจะแก้ได้ยากในอนาคตนะคะ ก่อนที่มันจะสายเกินแก้เนาะ คุณก็ต้องนำพาตัวเองอะค่ะออกมาอยู่ในจุดที่มันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดสำหรับคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคุณเลยนะคะว่าคุณจะเลือกทางเดินไหน คุณสามารถเลือกทางเดินให้กับตัวเองได้นะคะ แล้วความกดดันอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ จริงๆบิ๊กอาจจะบอกว่ามันก็เป็นเพียงแค่บททดสอบบทหนึ่งเท่านั้นนะคะ เมื่อคุณได้รับบททดสอบนั้นๆแล้ว แล้วคุณสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ ชีวิตของคุณนะคะก็จะค้นพบกับแสงสว่างใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาทำให้ตัวของคุณเองนะคะก้าวไปในจุดที่เรียกว่า ทุกอย่างนะคะจะเป็นการกำเนิดเกิดใหม่เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งจริงๆนะคะ เหมือนกับไพ่ใบนี้เนาะที่มีการเริ่มต้นในการปลูกนะคะ ปลูกต้นไม้นะคะเพื่อให้ต้นไม้นั้นนะคะได้มีการเติบโตก็เปรียบเสมือนกับชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งในอนาคตนะคะก็จะมีคนเดินร่วมเส้นทางกับคุณ นะคะ ในการที่เราจะผ่านอุปสรรคต่างๆไปด้วยกัน คุณจะไม่ได้เดินคนเดียว อืม ถ้าความรักที่ผ่านมาคุณเจอกับความรักที่มันหลอกลวง คุณเจอกับความรักที่มันผิดหวังนะคะ ในอนาคตเมื่อคุณเข้าใจความรักอย่างถ่องแท้แล้ว คุณก็จะเจอกับความรักที่ดี ความรักที่จริงใจนะคะ ความรักที่จะเข้ามาแล้วก็กลายเป็นอนาคตของกันและกัน คุณจะได้เจอแบบนั้นแน่นอน แต่ว่าตอนนี้อะไรก็ตามที่มันผิดต้องทำให้มันถูกซะก่อนนะคะ อ่ามาดูวันเกิดนะคะ วันที่แล้วก็ราศีเพิ่มเติมค่ะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สิบเจ็ดนะ ราศีตุลนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่เจ็ดค่ะ ราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สี่ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ห้า แล้วก็คนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกนะคะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะก็มีเลข เจ็ดสิบแปด ห้าสิบเก้า นะคะ เลข ห้า เลข สิบเจ็ด นะคะ เลข หกสิบ สิบแปด ค่ะ โอเคนะคะอ่ะอีกตัวหนึ่งเนาะอ่ะอันนี้ก็แล้วกันค่ะ เจ็ดสิบสาม นะคะ โอเคค่ะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ